เพราะมันมีแฟนอยู่แล้วแต่เราแอบชอบเฉยๆรู้นะว่าเขาไม่ใช่ของเราแต่ขอมีความสุขอยู่ข้างๆนิดนึงแล้วกันแต่ไม่เข้าไปคิดจะจับจองเอาเขามาเป็นเจ้าของเพราะรู้แล้วว่าไม่ใช่ของเรา แต่ยังมีความสุขเห็นก็มีความสุขเราก็มีความสุขเห็นเขาคุยแอลออนเราก็มีความสุขสนุกสนานไปด้วยอย่างเงี้ยลักษณะคือรู้แล้วว่าไม่ใช่ของเราแต่ยังพอใจในสิ่งนั้นอยู่แต่เขาจะไม่ทุกข์ร้อนมากเห็นไปตามความพอใจใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัยแต่มีความทุกข์เหลือน้อยมาก เดินไปตามเหตุเพราะรู้ว่าเขามีแฟนแล้วยอมรับตามความเป็นจริงแบบเนี้ยจะทุกข์มากแต่ไม่ใช่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินเอาขนมมาให้เรากินแล้วเราก็มโนเพ้อพบว่าเขาชอบเราแบบนี้คนละเรื่องนะอันนี้เรากำลังเดินเข้าไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเนี่ยกำลังจะเป็นของเราแล้วบวกกับความมโนเพ้อพบของเราเองที่คิดว่าเขาชอบเราทั้งที่แค่ซื้อขนมมาให้ อย่างเงี้ยไปยึดมั่นถือมั่นแบบนี้จะเกิดความทุกข์แน่นอนทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะคิดไปเองว่าเขาเนี่ยกำลังพอใจในเราแล้วเราก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเนี่ยต้องคิดแบบเดียวกับเราแน่นอนทุกข์ไหม ทุกข์เพราะเขาไม่ยอมคิดแบบเดียวกับเราเนี่ยความทุกข์มันเกิดผู้จะพยายามสอนแบบเนี้ยสอนให้เรายอมรับตามความเป็นจริงหน้าที่พวกเราก็เหมือนกันหน้าที่พวกเราในการใช้ชีวิตให้มีความสุขคือยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้อยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ไปคิดถึงอนาคตไม่หวนไปกลับไปในอดีตคำว่าทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทาหลักการหลักเกณฑ์ของการเดินสายกลางเนี่ยคือเพื่ออะไร เพื่อให้เราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันโดยไม่อาลัยอาวรณ์กับอดีตที่จบไปแล้วและไม่ไปหวนหาถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นให้อยู่กับปัจจุบันขณะเพราะปัจจุบันเป็นผลของอนาคตถูกไหมอนาคตจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าปัจจุบันไม่ทำถ้าปัจจุบันทำแบบใดอนาคตจะเป็นแบบนั้นเสมอ ดังนั้นวิธีการทางสายกลางที่ดีที่สุดคืออยู่กับปัจจุบันว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าในขณะนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่รู้ว่าในปัจจุบันขณะนี้ฉันต้องทำอะไร ถ้าเรารู้อยู่กับปัจจุบันขณะได้เราจะมีความสุข จำไว้นะอยู่กับปัจจุบันจะไม่ทุกข์ ถอยกลับไปในอดีตที่เคยผิดพลาดเราจะมีความทุกข์เดินหน้าไปอนาคตที่ตัวเองเนี่ยคาดหวังแต่ยังไม่ได้เราจะมีความทุกข์ดังนั้นใครกลับมาอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันขณะล้วนๆว่าตอนเนี้ยรู้ตัวอยู่ในขณะปัจจุบันว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่เช่นในขณะเนี้ย พวกเราทุกคนกำลังตั้งใจฟังธรรมก็รู้อยู่ว่ากำลังตั้งใจฟังธรรมไม่ไปคิดอย่างอื่นไม่ไปอยู่ในอดีตไม่ไปในอนาคต ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างนี้ในปัจจุบันเราจะมีความสุขได้ แม้เราจะมีความทุกข์อยู่ในขณะนั้นแต่เราไม่ไปยินดียินร้ายความทุกข์โฟกัสอยู่ความสุขตรงหน้าคือปัจจุบันขณะเราจะมีความสุขอยู่ในบริเวณนั้นเราจะมีความสุขอยู่ในขณะนั้นเราจะมีความทุกข์น้อย เราสังเกตตัวเราดีๆนะเราทุกข์ทุกวันนี้ได้เพราะอะไร เพราะความคิดของเราเอง อาจารย์ถามว่าถ้าเราไม่คิดจะทุกข์ได้ไหม ไม่ได้ถ้าเราไม่คิดเรื่องคนอื่นนินทาเราอะไม่คิดเลยนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยมันจะทุกข์เพราะคนนินทาได้ไหม ไม่ได้ก็เราไม่คิดอะ